เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮากันยกใหญ่เลยทีเดียว เมื่อนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพีททองเจือ โพสต์ภาพคู่ของลูกสาวอย่างมิย่ากับนักแสดงหนุ่มเจ้าของฉายา ลูกรักพระเจ้า บลูพงศ์ทิวัตถ์ทำเอาหลายคนแห่จับตาถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ล่าสุดหนุ่มบลูก็ออกมาเปิดใจ โดยเผยว่าจริงๆไม่มีอะไรเลย ทั้งคู่ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว ไม่ได้ซีเรียสกับกระแสจิ้น ยืนยันว่าตอนนี้โสดร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ตอนนี้โสดครับ
อืมร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
แต่ก็ไม่ซีเรียสเนาะแบบว่าโดนจับตา
อ๋อไม่ซีเรียสเพราะว่ามันไม่มีอะไรก็เลยแบบว่า <laughs> ไม่ซีเรียสเลยครับอ๋อจริงๆคือไม่มีอะไรเลยครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยคือเป็นงานอีเวนต์เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องหนึ่งครับแล้วก็ผมไปร่วมงานแล้วก็ได้เจอกับน้องแล้วก็คุณพ่อแล้วก็ได้มีการแบบถ่ายรูปกันแล้วก็คุยกันครับผมกับน้องไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับแต่ว่าผมรู้จักน้องว่าอ๋อนี่น้องมิย่าแล้วก็ พี่พีททองเจือก็แบบรู้จักอยู่แล้วเพราะว่าแบบ ก็เป็นพระเอกอะไรเงี้ยครับอ๋อหลังจากวันนั้นก็คือผมยังไม่ได้เจอน้องกับคุณพ่อเลยครับผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมสนุกกับการทำงานมากแบบตอนนี้ joy มากๆเลยเกี่ยวกับทำงานก็อยากทำงานให้เต็มที่ก่อน ครับแล้วก็รู้สึกว่า ถ้า เราโตขึ้นอีกนิดดีกว่าเราโตขึ้นแล้วก็เราพร้อมทุกอย่างที่ดูแลคนอื่นได้เราค่อยคิดที่จะแบบมีแฟนครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ